นี่เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นภาพที่เราประทับใจมาก ในคืนวันสุดท้าย ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะกลับกรุงเทพ ที่นี่ยังเป็นโลกของเถรวาทซึ่งชาวบ้านเนี่ย พอเสร็จจากการงานแล้วก็จะมานั่งทำสมาธิกับปาโกด้าใน monastery เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อว่าเขาสามารถใช้วัดให้เป็นวิถีชีวิตจริงๆ เป็นภาพเงียบๆ คนมานั่งแล้วนึกถึงผ่อนคลาย เป็น monastery therapy หรือ temple therapy มีเสียงระฆังบ้าง มีเสียงฆ้อง ซึ่งเป็นเสียงที่เรียบง่าย ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงธรรมะอย่างเรียบง่าย มองไปไกลๆก็จะเห็นคนเงียบๆนั่งอยู่เฉยๆก็มีความสุข ฝั่งนี้ก็จะมีคนนั่งสมาธิหันหน้าหันหน้าเข้าหาพระพุทธรูป เงียบๆนิ่งๆนะต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีความเคารพซึ่งกันและกันไม่ส่งเสียงดัง เด็กเล็กก็มานั่งกับคุณตาคุณยาย ผู้คนยังคงอยู่ในวิถีชีวิตแห่งชาวพุทธอย่างยอดเยี่ยมทีเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจว่าในสมัยอยุธยาสุโขทัยสังคมไทยเราก็เป็นเช่นนี้ แต่ปัจจุบันนี้ได้เลือนหายไปหมดแล้วอ่านี่ก็เป็นตัวแทนของพลังศักดิ์สิทธิ์พลังของพระพุทธเจ้าซึ่งจะเข้าถึงอ้อนวอนร้องขอก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะต้องการพลังอันนั้นจากพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะด้วยมิติไหนนะขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะต้องการแต่ละคนจะเข้าถึงแบบไหนก็ได้นะนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆนั่งเงียบๆได้หมด